หลังคาชินโคไลท์ SCG รุ่น Shade Series แผ่นทึบสีขาวไข่มุก หลังคาชินโคไลท์รุ่น Shade Series เป็นหลังคาอะคริลิกแบบทึบแสง สีขาวไข่มุก ใช้ในงานหลังคาโรงรถสีขาวสไตล์โมเดิร์น หลังคาหน้าบ้าน และหลังคากันสาดหลังบ้าน จำหน่ายโดยตัวแทนจำหน่ายชินโคไลท์ KUNNAPAB by SCG อ่านเพิ่มเติมได้ที่ KUNNAPAB ดอท คอม แผ่น shinkolite Shade Series มีลักษณะเป็นแผ่นอะคริลิกตัน ทึบแสง สีขาวไข่มุก แผ่นหนา สี่ มิล สามารถป้องกันความร้อนได้ดี ผลิตโดยการร่วมทุนของ SCG Chemical และ Mitsubishi Chemical หลังคาชินโคไลท์ Shade Series ราคาต่อตารางเมตรขึ้นอยู่กับจำนวนแผ่นอะคริลิกและวัสดุที่ใช้จริง ความยากง่ายของหน้างาน และสถานที่ติดตั้ง ซึ่งราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย บาท ถึง สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อตารางเมตร เมื่อติดตั้งโดยไม่เหลือเศษแผ่นและอุปกรณ์ติดตั้ง โดยราคานี้ยังไม่รวมเสา เสาเข็ม และรางน้ำ สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่าย SCG ได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท คุณภาพ